สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ ในช่วงโควิดนี้ ครูก็จะมาทำคลิปตัวนี้ให้นักเรียนดู เป็นการควบคุมคันเร่งไฟฟ้าครับนักเรียน การควบคุมคันเร่งไฟฟ้านั้นนะครับ ตัวมอเตอร์เรือนลิ้นเร่งมันรับสัญญาณยังไงจากการควบคุม นักเรียนเขียนโปรแกรมเองไม่ได้ในการควบคุมครับนักเรียนเพียงแต่วัดได้ว่าสัญญาณการควบคุมมันมาเป็นยังไง วันนี้ครูจะมาจำลอง ECU รถยนต์ ให้นักเรียน ได้เห็นการควบคุมการทำงานปิดเปิดคันเร่งปีกผีเสื้อมันนะครับ การควบคุมนั้นจะอยู่ในการควบคุมมอเตอร์แบบ pulse width modulate นะครับ แต่ว่า มันซับซ้อนกว่า pulse width modulate ตรงที่ว่ากล่อง ECU มันต้องรู้ตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์ เพื่อที่จะเอามาทำการล็อก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราส่งสัญญาณพันออกมาตรงๆขับ มันก็จะขึ้นสุดลงสุด มันไม่ล็อกคันเร่งให้ก็คือเหมือนกับเราแตะคันเร่งค้างไว้อะ มันไม่ยอมค้างให้ เอาไฟจี้มันก็ขึ้นสุดลงสุด แต่ตัวกล่อง ECU มันมีโปรแกรมพวกนั้นเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้ยุ่งอะไร พอดีครูก็ให้ เพื่อนครูที่เก่งสายนี้เขาสร้างเครื่องตามแนวคิดให้ อย่าถามนะ ไม่มีขายเครื่องเดียวในโลกเพิ่งทำเสร็จนะครับครูก็เอามา ที่จะเอามาบรรยายและสาธิตให้เรียนดูหลักการทำงานของมัน อย่ามาสนใจเครื่องนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างเอง ก็บอกว่าเอาแบบเหมือนเหยียบคันเร่งอ่ะปรับได้ตอนที่เอา volume แทนขาคันเร่งนะครับเขาก็เขียนโปรแกรมลง PIC แล้วก็ เขียนโปรแกรมให้ครูนะครับ ในส่วนของครูนั้นก็จะมีแค่ตัวปรับแล้วก็ต่อสายให้ถูกนะครับ display ที่จะเอามามองนั้นก็คืออันที่1ออสซิโลสโคป และอันที่2ก็คือมัลติมิเตอร์ นะครับ ตัวมัลติมิเตอร์นั้นก็เอาไว้วัดแรงเคลื่อนของเซ็นเซอร์ นะครับ เรามาดูตัวมอเตอร์เรือนลิ้นเร่งก็แล้วกัน นะครับ ตอนนี้เรือนลิ้นเร่งอยู่ตำแหน่งใกล้ปิดหมดนะครับ เดี๋ยวครูใช้ volume หมุนนะครับปิดให้ปิดสนิทครับปิดสนิทไปเห็นไหมฮะ ปิดสนิทไปแล้ว เอาเรามาดู pin ต่างๆ ในฐานะของเราเป็นช่างยนต์เราต้องรู้ 6 pin แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่ไม่ได้แตกต่างครับ มี 2 pin นี้นะฮะเห็นซ้ายมือสุดนะครับ ของปลั๊กมอเตอร์เนี่ย ด้านล่างเป็นมอเตอร์บวก นะครับ ด้านบนถัดมาสายสีน้ำเงินเป็นมอเตอร์ลบ แดงเป็นบวกเป็นลบ สายสีขาวเขียวคือสายกาว สายสีแดงคือไฟ 5 โวลต์ที่มาจากกล่อง และก็สายสีขาวคือไฟสัญญาณบอกตำแหน่งมอเตอร์ลิ้นเร่ง กลับไปยังกล่อง สรุปแล้วว่ากล่องมันจะปล่อยไฟออกมา เมื่อเปิดสวิตช์ปั๊บเนี่ยไฟเส้นสีแดงเนี่ยจะปล่อยออกมา 5 โวลต์นะครับ แล้ว ขาวเขียวเป็น กาว ส่วนสายสีขาวเนี่ยมันจะเอาวิ่งกลับกล่อง ซึ่งนะครับเอาไปรายงานตำแหน่ง กล่องมันถึงจะรู้ว่ามีการเหยียบคันเร่งอยู่ตำแหน่งไหน เมื่อเรากดแช่ไว้มันก็จะได้แช่มอเตอร์ตาม ถ้าเราเอาพันวิทย์ป้อนตรงๆ มันจะขึ้นลงสุดมันแช่ไม่ได้ครับนักเรียนมันต้องมีอุปกรณ์พิเศษหรือเขียนโปรแกรมควบคุมมัน แต่อย่าไปสนใจตรงนั้น สนใจว่ามันทำงานยังไง มีการควบคุมยังไง ไฟมันจะปล่อยออกมานะครับ ก็คือสายแดงกับสายสีน้ำเงิน ตัวนี้เอามาควบคุมมอเตอร์ปิดเปิด ส่วนสาย 3 เส้นคือสัญญาณส่งกลับ เป็นการเปรียบเทียบ สายสีขาวเส้นเดียวครับส่งกลับสายสีแดงส่งไฟ 5 โวลต์ออกมาจากกล่อง เพราะนั้นสายสีขาวครูก็จะเอามาใส่มัลติมิเตอร์ วัดแรงเคลื่อนเทียบกับกาวนะครับ กาวที่มันปล่อยออกมาคือสายสี มัลติมิเตอร์ตัวบนเนี่ยเอาไว้จับสายสีขาวกับสายสีขาวเขียว ขาวเขียวคือกาว มันจะบอกแรงเคลื่อนเพื่อป้อนกลับไปยัง ECU ตามตำแหน่งปิดเปิดของลิ้นปีกผีเสื้อ ส่วน scope ก็เอาไว้ดูสัญญาณการสั่งงานเป็น duty cycle นะครับ เอาไว้ดูการสั่งงานของ สายสีแดงกับสายสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นควบคุมมอเตอร์อ่ะเดี๋ยวครูจะเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้เอาภาพมุมกว้างก่อน ครูก็จะเริ่มเปิดคันเร่งปิดคันเร่งให้ดูก่อนนะครับปื๊ดเห็นไหมครับ สัญญาณมันมา มันปล่อยแล้ว คันเร่งก็เริ่มอ้า อ้า อ้าอันนี้เอาภาค manual ก่อนครับเดี๋ยวจะเจาะปื๊ดเห็นไหมฮะสุด สุดแช่ไว้ก็สุดนะครับ ข้อดีของเครื่องตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราสามารถหยุดตำแหน่งในการตรวจเช็คแรงเคลื่อนได้ นี่หยุดแช่ไว้เลย ถ้าไม่มีชุดเครื่องทดสอบตรงนี้ เราจะไม่สามารถทดสอบได้เลยว่าตำแหน่งที่ค้างเนี่ยมันส่งแรงเคลื่อนมาหรือเปล่า มันก็แค่วิ่งไปวิ่งมาได้ แต่ตอนนี้ฟังก์ชันของเครื่องทดสอบตัวต้นแบบตรงนี้นะครับ มันสามารถทำให้ลิ้นปีกผีเสื้อค้างได้เห็นไหมฮะ ตอนนี้ถ้าค้างอยู่เอาสมมติเริ่มครูเริ่มที่ 0% มอเตอร์ปิดสนิทปุ๊บมาปิดสนิทปุ๊บ ตอนนี้นะครับที่จับได้จากเซ็นเซอร์ส่งกลับอยู่ที่ 0.9 โวลต์ DC นะครับ มันก็บอกเฮ้ยตอนนี้ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์เสียไม่เสีย สัญญาณก็ยังส่งออกมาควบคุมไม่มีนะครับ แต่เมื่อเรา ป้อนสัญญาณมันเข้าไปนะครับปื๊ดคันเร่งเริ่มกดขึ้นเห็นไหมฮะสัญญาณเริ่ม duty เริ่มมาแล้วมาเท่าไหร่ ลิ้นปีกผีเสื้อเริ่มเปิดเห็นไหมฮะแล้วให้มันค้างอยู่งี้แหละจะได้ดูนะฮะ เห็นไหม duty อยู่ที่ 18-19% นะครับแรงเคลื่อนนะ แรงเคลื่อนอยู่ที่ 1.7 โวลต์ของสัญญาณนะฮะถ้าเราให้มุมมันเปิดไปมากขึ้นดูนะครับให้ดูสัญญาณควบคู่กันทั้ง 3 จุดดูลิ้นปีกผีเสื้อดูแรงเคลื่อนเซ็นเซอร์ส่งกลับแล้วก็ดูสัญญาณที่มันสั่ง มอเตอร์นะครับเมื่อเราเพิ่มให้ลิ้นปีกผีเสื้อเปิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเห็นไหมแรงเคลื่อนที่ส่งกลับ ตัวนี้เป็นตัวรายงานนะครับตัวมัลติมิเตอร์ตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวรายงานแรงเคลื่อนกลับไปแต่ scope ก็สร้างความถี่ออกมากล่องมันสร้างมาควบคุมจนเราเหยียบสุดค้างไว้เห็นไหมครับมันก็จะค้าง ตัวนี้มันรายงานเข้าไป4โวลต์กว่า เฮ้ยตำแหน่งเปิดสุดเลยนะแบบนี้ครับกล่องมันถึงรู้อะครับว่าตอนนี้ตำแหน่งเปิดสุด แรงเคลื่อนรายงานไปตรงกันข้ามแล้วก็สัญญาณสั่งให้ล็อกเห็นไหมครับมันก็สั่งล็อกด้วยกล่อง ด้วยเครื่องมือทดสอบตัวนี้นะครับสามารถ ดูการปิดเปิดที่มัน linear นะครับแล้วก็สามารถค้างไว้ด้วยซึ่งยังไม่มีเครื่องมือตัวไหนทำนะครับหรืออาจจะมีครูสุขสันต์หาไม่เจอก็เลยให้พรรคพวกทำให้ คนที่เขาเก่งด้านนี้มีครับครูสุขสันต์เพื่อนเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องทำเองเพราะทำไม่เป็นนะครับแต่เราใช้งานเป็นเอามาตรวจสอบเป็น เพราะฉะนั้นเครื่องตรวจสอบเรือนลิ้นเร่งตรงนี้ถ้าเราต่อสายถูกมันสามารถสร้างฟังก์ชันที่ควบคุมการปิดเปิดลิ้นปีกผีเสื้อได้ เวลาเราเช็คเราก็เช็คสัญญาณย้อนกลับได้ ครับแต่ครูยังไม่ได้ทำปลั๊กไว้ก็คือเป็นการต่อตรงอยู่นะครับถ้าทำปลั๊กมันจะเช็คง่ายก็จะมัดวัดมิเตอร์ออกมาเลย ว่าแรงเคลื่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าค่าแรงเคลื่อนผิดปกติมันก็ควบคุมไม่ได้แค่นั้นแหละครับนักเรียนเห็นไหมฮะ การควบคุมสัญญาณการควบคุมมันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นภาพ3อย่าง ภาพของมัลติมิเตอร์ตัวนี้ดูแรงเคลื่อนที่มันส่งกลับไปหากล่อง ECU นะครับ ตัวนี้คือลิ้นปีกผีเสื้อของจริงในการควบคุมและสัญญาณที่ควบคุมเห็นกันแบบนี้จะได้เห็นการทำงานมันลดคันเร่งลงให้สูตรแรงเคลื่อนของเซ็นเซอร์ก็ลดลงต่ำลงเห็นไหมฮะ สัญญาณก็จะลดลงต่ำด้วยนะครับ ปึ๊บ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 น้อยลงเห็นไหมครับ duty cycle ก็น้อยลง เมื่อเวลาเราเปิดปึ๊บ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 เห็นไหมคันเร่งเริ่มเปิด ข้อดีของนี้อย่างที่บอกว่ามันค้างได้ด้วยนะครับไม่ใช่ปุ๊บเอามาแช่นะครับถ้าไม่มีฟังก์ชันควบคุมมันไม่มีทางจะทำให้คันเร่งค้างได้ครับ มันก็จะมีวิ่งจนสุดแล้วก็ลงจนสุดเท่านั้นแต่ ถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีพอมองเห็นสัญญาณรู้จักหลักการทำงานมันเราก็สามารถผลิตเครื่องมือเอามาทดสอบได้ ยังไม่มีขายนะครับแต่เพียงเอาบอกหลักการเอาให้นักเรียนไปทดสอบว่ามันควบคุมลิ้นเร่งไฟฟ้าอย่างนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เรียนได้ทุกที่แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ กับเรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์